โอเคครับก็ วันนี้เป็นวันหยุดชดเชยนะ อีกวันหนึ่งนะครับ ก็วันนี้มาเปิดพัสดุเป็นสัตว์ประหลาดสี่นิ้วนะครับ soft มินิ soft สี่นิ้วนะที่บ้านเราเมื่อก่อน เคยเอามาขายที่เป็นกล่องคู่หรืออะไรอย่างนั้นนะนะ นะครับเดี๋ยวตอนนี้น่าจะมาจากญี่ปุ่นเพราะในไทยไม่เคยเห็น นะครับตอนนี้ก็ติดตามอยู่ตัวที่ยังไม่มีนะครับหรือบางทีก็บางตัวมันต้องมีหลายตัวก็ซื้อมาเพิ่มในกลุ่มซื้อขายอุลตร้าแมนก็อดซิลล่าอะไรพวกนี้นะใน Facebook นะครับ จะตกเฉลี่ยอยู่ที่ตัวละห้าสิบบาทนะตัวแพงตัวหายากหน่อยเขาจะขายร้อยหนึ่งอะไรเงี้ย นะครับแต่ตลกว่าพอเราซื้อมาร้อยหนึ่งแล้วไปเจอก็มาลงขายก็ช่างมันนะครับถือว่าราคาย่อมเยา นะครับมาดูกันนะเมื่อก่อนนี้รีวิวไว้เยอะนะครับตอนที่มันขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะตอนนี้ก็มีขายเป็นแพ็คเป็นอะไรตามงานแสดงอุลตร้าแมนแล้วก็มีไปลองไปดูนะ น่าจะประมาณเก้าสิบเก้าบาทเลยประมาณนี้นะครับตอนนี้สั่งมาจากในกลุ่ม นะฮะ ก็เขาคงได้มาจากญี่ปุ่นแหละ นะครับก็ยังมีอีกหลายตัวที่ยังไม่เจอนะอย่างอะโบลาสเนี่ยอยากได้ นะครับอยากได้เพราะวันนี้ได้บานิลามาแล้ว <laughs> อะโบลาสบานิลาจากอุลตร้าแมนคนแรก <coughs> บางตัวพี่ก็ไม่แน่ใจว่ามียังแต่พี่เพื่อความมั่นใจพี่เอาไว้ก่อนนะ ตัวนี้นะครับเจ้านี้ ห้าสิบบาทนะค่าส่ง ค่าส่งเท่าไหร่วะหกสิบ <laughs> ค่าส่งแพงกว่าตัวมันอีก นะครับแต่อยากได้เพราะว่าตัวนี้พี่ว่าพี่ไม่มีนะ นะครับนี่โอ้เป็นไง มีถลอกไว้นิดนึง นะครับคือเอเลี่ยนซาลาฟนะฮะ เอเลี่ยนซาลาฟ นะ ก็ ไม่เห็นบ่อยนะตัวเนี้ย เอเลี่ยนสลาฟพี่ว่าพี่ไม่มีนะ มีตัวคล้ายๆคือเจ้า ลากอนหรือไงไอตัวไหนที่สัตว์ประหลาดน้ำ นะครับมีหัวถลอกนิดนึงแต่ทางมันก็ไม่ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ ยังสวยอยู่ ก็คือมันคงจะโยนโยนทับๆกันนะนะ อ่าอะไรวะเนี่ย ไชน่าทำในจีนทั้งหมดแล้วนะ ตัวนี้น่าจะออกเป็นงานกล่องนะพี่ว่ายืนได้ดีด้วยนะครับสำหรับเอเลี่ยนสลับถ้าเกิดเป็น soft ที่ขายเป็นตัวหกนิ้วมันก็จะมีที่เป็นออกเป็นกล่อง คู่กับมีอุปกรณ์คล้ายๆกับวิทยุด้วยแต่นี้ไม่มีหรอก เอเลี่ยนสลับพี่ว่าพี่ไม่มีนะไม่คุ้นเลย นะครับโอเคนะได้สลับมาแล้ว อ่ะตอนนี้มาสี่ตัวนะกล่องนี้นะ สี่ตัวตัวอะไรบ้าง มีมีพี่ซื้อผิดหลายตัวมากคือแบบนึกว่าเป็น soft สี่นิ้วไงพี่ตามเก็บ soft สี่นิ้วอยู่ กลายเป็นว่าเป็น soft ห้านิ้วมาบ้าง <laughs> พวก Spark Doll ที่เรียก Spark Doll ตอนนี้ไม่ใช่ Spark Doll แล้วนะไซส์ Spark Doll ซื้อมาผิดบ่อยมากนะครับ แต่ว่านี่เจ้านี้ที่ลงขายเขาเขาบอกหมดนะว่าเป็นสเกลไหนนะครับ อ่าก็มีตัวที่ซ้ำคือพี่มีแล้วอ่ะตอนแรกก็เกือบไปแล้วตัวหนึ่ง <laughs> เฮ้ยมีแล้วนี่หว่าไปเช็คเช็คใน YouTube นี่แหละนี่ตัวนี้ ตัวนี้ได้มาเป็นแพ็คตอนนั้นมันมีขายเป็นแพ็ค ในไทยแพ็คคู่กับอุลตร้าแมน นะครับก็ได้มาตัวแล้วเนี่ยมาอีกตัวเพราะเจ้าเนี่ยมันจะมีหลายเวอร์ชั่น แล้วก็มีเจ้าตัวที่เป็นไซส์สเกลหกนิ้วนะแต่ว่ามันจะเป็นแบบมือจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็เป็นความแตกต่างระหว่าง soft หกนิ้วกับ soft สี่นิ้วนะของแบนได นะครับก็สวยงามนะงานปั้นรายละเอียดดีมาก นะครับเอาอีกตัวหนึ่งก็ มันต้องมีเป็นกองทัพแต่เอาสองตัวพอละ <laughs> สองตัวตัวที่สามเจ้านี้ดีเหมือนกันไม่ใช่เจ้านั้นไม่ดีนะเจ้านี้ก็ใส่ถุงให้ โอ้โห นะครับมีสองตัว นะครับจุดประสงค์เนี่ยที่พี่แบบเฮ้ยมานิลา คือพี่พี่ว่า ไม่ใช่พี่ว่า <laughs> พี่ไม่มีหรอกแล้วตัวนี้ค่อนข้างหายากนะมานิลาไม่ค่อยเห็น นะครับซึ่งดีมากที่สเกลสี่นิ้วเนี่ยทำเป็น อ่าอาโบลาสมานิลามาด้วยทั้งคู่เลยคือมันเป็นสัตว์ประหลาดสีแดงกับสัตว์ประหลาดสีฟ้าใช่ไหม ที่มันต่อสู้กันนะเป็นตอนที่สนุกกัน มีในการ์ตูนมังงะด้วยตอนที่มันเป็นขุด รถขุดไปขุดเจอแล้วสองตัวมันฟัดกันสู้กันแล้วสุดท้ายอุลตร้าแมนก็ออกมาปราบ นะครับโอ้โหสวยงามนะครับเยี่ยมมากอยากได้อาโบลัส <laughs> เอามาคู่กันนะครับตัว Spark Doll ก็มีแต่ว่าอยากได้สเกลนี้สี่นิ้วนะครับ มันชอบอ่ะนะฮะคนที่ชอบสเกลสี่นิ้วไอ้เปอร์ ไปไหนแล้วก็ไม่รู้ <laughs> นี่ก็คงจะชอบตัวนี้พี่ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่าพี่มีหรือยัง นะฮะมันชื่ออะไรก็ไม่รู้ของอุลตร้าแมนเอตตี้ ซาตานอะไรสักอย่างใครรู้ชื่อคอมเมนต์ให้หน่อย นะครับมีสีเลอะมาตรงนี้หน่อย เดี๋ยวมาที่ฟันขูดออกได้ นะครับ อะไรสักอย่าง อุลตร้าแมนแปดสิบหรืออุลตร้าแมนเอตตี้นะเจ้าเนี่ยนะครับตัวนี้เห็นขายเยอะอยู่เหมือนกัน พี่ไม่แน่ใจพี่มียังแต่เอาไว้ก่อนเพราะมันไม่แน่ใจ <laughs> มีอีกมีอีกพี่ไม่แน่ใจแต่ยังไม่เอาก็ คุ้นๆแต่ว่าซาลับพี่ว่าพี่ไม่มีอ่ะ นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะฮะ ตัวนี้เขาขายแพงหน่อย แต่ว่าหลังจากซื้อเขามาแล้วไปเจอเขาเจ้าอื่นขายก็ เออช่างมัน นะครับ ตัวนี้เขาขายมาหนึ่งร้อยบาท อ้ออีกสองตัวเว้ย เออเออเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัว เจ้านี้เจ้านี้สามร้อยกว่าบาท เออดีนะใส่ถุงมาอย่างนี้ก็ดี กันเสียหรอ ตัวนี้เอ ซาลากอนใช่ไหม เอ้พี่ว่าพี่ไม่มีอะพี่ไม่คุ้นเลย นะครับ ซาลากอนหรือเปล่าวะ <laughs> ชื่ออะไรวะที่มันมุดดินใช่ไหมโอ้ดีนะไม่ถลอกไม่อะไรเลยอ่ะเยี่ยมมากเลย นะครับ ซาลากัส <laughs> ใช่ป่ะ ผิดขออภัยนะก็โอ้โหสวย นะครับตัวใหญ่ด้วย ตัวพี่ว่าสเกลของอุลตร้าแมนก็ประมาณนี้มันก็จะเตี้ยๆในถึงสัตว์ประหลาดเพราะว่า มันใช้ soft เยอะไงเป็นถุงเป็นหางก็เลยย่อขนาดลงมานะครับ โอ้โห พี่ว่าพี่ไม่มีนะตัวนี้ ด้วยความไม่มั่นใจห้าสิบบาทจัดเถอะ นะครับแต่สลับนี่ไม่มีแน่นอน ไม่คุ้น พอจับจับแล้วเฮ้ยไม่เคยคุ้นเว้ย ตัวที่คล้ายๆมันกับไอสัตว์ประหลาดน้ำมันชื่ออะไรนะ เออก็จำจำ <laughs> ลาก้อนลาก้อนบอกว่า <laughs> คอมเมนต์ด้วยแต่ตัวนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ นะก็เป็นสัตว์ประหลาดที่ แข็งแกร่งนะแต่ว่า <laughs> มันกลายเป็นกระสอบทรายไปแล้ว ตอนปรากฏตัวมาครั้งแรกก็โอ้โห หกพี่น้องใช่ไหมอุลตร้านะปราบมันลงได้ นะครับแต่ตอนนี้ก็แม่งโผล่มาก็ <laughs> โดนอัดเละ นะครับคือเจ้า ไทแรนนะครับซึ่ง พี่ว่าพี่ไม่มีอ่ะตัวเนี้ยไม่คุ้น นะครับพอได้ตัวนี้มาเนี่ยเขาขายร้อยหนึ่ง ปรากฏว่าเจอขายกันเต็มเลย <laughs> เป็นอย่างนี้แหละช่างมันอย่าซีเรียส นะว่าเราตอนที่เราซื้อมาแล้วอ่ะเจอคนขายเพียบ นะครับไทแรนก็โอเคนะ หางเหิงใหญ่ ครับ โอ้ แต่ดูดีดีมากเลย แบบดูใหม่มาก ทั้งทั้งที่มันก็น่าจะหลายปีละ ใช่หน้า อันนี้ก็ออกเป็นงานกล่องด้วยเช่นกันแต่พี่ว่าพวกนี้มาจากญี่ปุ่นนะในไทยไม่เคยมีอ่ะ เพราะว่าตอนเมื่อก่อนที่ขายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เนี่ยพี่เก็บอยู่ โอ้สำหรับตัวนี้ขยับขาได้ด้วยโอ้สุดยอดว่ะ พี่ว่าไทยแลนด์นี่คุ้มนะ ถ้า <coughs> ใครสนใจนะกลุ่มซื้อขายอุลตร้าแมนก็อดซิลล่า นะครับหรือว่าซื้อขาย soft อะไรพวกนี้นะ เนี่ยเขาลงหลายกลุ่มนะฮะพี่เห็นมีคนขายอยู่ นะครับสำหรับไทยแลนด์นี่พี่ว่าคุ้มเลยนะตัวละร้อยก็เหอะ นะครับเมื่อก่อนงานกล่องเซเว่นเราก็เท่าไหร่เก้าสิบเก้าบาทนะ วันนี้ดีมากอะ คือใหม่มากเลยอะ เยี่ยมสีก็ไม่ถลอกด้วย นะครับแต่ตัวนี้ไม่ใช่ไม่ดีนะก็แบบมันน่าจะเก่านะมีถลอกตรงหัวนิดนึงก็ไม่ซีเรียสแต่ไว้ไว้แต่ง นะครับนิดนึงนิดนิด แต่ก็โดยรวมมันถือว่าดีนะตัวนี้ พี่ว่าหายากอยู่นะสลาฟ นะ ไม่ค่อยเห็น นะครับเอเลี่ยนสลาฟ อ๋อนี่ยุคโชวะไอ้เจ้านี่อุลตร้าแมนไกอาเฮเซแล้วนี่ โอ้ตัวสูงนะเจ้าบานิลา อาโพลัสนะครับไทแลนด์ไทแลนนี่ของ ทาโร่ นะครับของทาโร่ของอุลตร้าแมนแล้วก็ของอุลตร้าแมนเอตตี้ นี่สลากัสใช่ไหมใช่เด็ เอ้ยจำชื่อผิดนะขออภัยนะ ตอนนี้ก็สนุกนะที่ต่อสู้กับ อุลตร้าแมนแล้วก็มาปรากฏอีกหลายครั้งนะครับในการ์ตูน มังงะก็มีนะแบบลายเส้นของอาจารย์เลยเนี่ย นะครับเรื่องอันโดเมลอสเงี้ยจำภาพจำเลยสู้กับอันโดมารุสนะเจ้าเนี่ยโดนดาบเสียบพุง นะครับก็มีความน่ารักนะดีดพุงมาเด้ <laughs> ชุดเขาก็ประมาณว่าในการถ่ายทำเขาก็เอามาใช้ซ้ำๆกัน เปลี่ยนไปเปลี่ยนไปอย่างเงี้ยนะฮะก็เลยเปลี่ยนเป็นสัตว์ประหลาดตัวใหม่ นะครับก็จะมีความเหมือนเหมือนกันบางตัวเงี้ยในช่วงตัวของเจ้าเนี่ย นะครับก็ ลากอนบอกว่า <laughs> นะครับเปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนหัวอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเป็นเป็นซาลาฟเปลี่ยนตัวเปลี่ยนหัว นะครับ แล้วแต่ นะครับตอนนี้ก็ได้มามาได้มาเพิ่มนะอีกหกตัวพี่ว่าน่าจะไม่ซ้ำนะห้าตัวนี้พี่ว่าน่าจะไม่มีนะตัวเนี้ยอาจจะมี <laughs> เพราะมันเคยออกเป็นงานกล่องเซเว่นใช่ถ้างานกล่องเซเว่นพี่ได้หมด นะครับพี่เน้นสัตว์ประหลาดอุลตร้าแมนก็เก็บแต่ว่าก็เฉยๆอุลตร้าแมนมันไม่รู้ดิ พี่ว่าเสน่ห์ของ soft สี่นิ้วมันคือสัตว์ประหลาดนะฮะอย่างเมื่อก่อนตามเก็บงานเซเว่นเนี่ยสัตว์ประหลาดตัวแปลกๆออกมาตื่นเต้นมาก แต่อุลตร้าแมนเฉยๆ <laughs> นะ ใครเป็นไหมชอบสัตว์ประหลาดเนี่ย นะครับชอบตัวร้ายครับนะแล้วก็เจ้านี้ก็เพิ่มอีกตัวหนึ่ง ก็ไม่แน่นะถ้าเดี๋ยวมีอีกอาจจะจัดมาอีกอะไอ้นี่มันต้องมีเป็นกองทัพนะของอุลตร้าแมนไกย่า ครับ ไทแรน โอเคนะก็ทำไว้ อัปเดตด้วยว่าตัวไหนเรามีแล้วนะก็มีบางทีพี่ซื้อซ้ำสองตัวสามตัวช่างมันมีดีกว่าไม่มีนะฮะมีซ้ำดีกว่าขาดเพราะราคามันไม่ได้แพงเฉลี่ยอยู่ตัวละห้าสิบบาทหกสิบบาท ห้าสิบหกสิบร้อยหนึ่งแล้วแต่ความหายากก็อันนี้มีสองร้อยบ้างอย่างจีรัสเงี้ย จีรัสได้มา soft ของสี่นิ้วก็แพงอยู่แต่ว่ามันมันหายาก แล้วก็ในกลุ่มอะไรเห็นมีคนลงตามก็ไม่มีใครขายเลยพี่มีตัวโอ้โหจะได้มาหลายปีอยู่ มีจีลาสแล้วก็โอ้หลายตัวที่หายาก soft สี่นิ้ว นะครับก็ นะวันนี้ได้น่าจะเป็นตัวที่ โอเคก็เนี่ยนะสองตัวนี้ตัวสองสามตัว สองตัวนี้อันนี้มีแล้วแต่เอาซ้ำได้ ตัวนี้น่าจะมีแล้วนะ เอามาอีกแล้วกัน นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ได้ได้เกือบครบละขาดอีกก็ ไม่กี่ตัวไม่ถึงสิบหรอกนะ นะก็ไปเรื่อยๆนะฮะ ก็ไปเห็นมาหลายได้วันนี้ก็ได้มาหลายตัวก็โอเคอยู่ นะครับ ใครสนใจก็ลองไปหานะ นะครับ มีเด็กๆหลายคนนะไม่ที่ติดตามมาก่อนที่มินิซอฟ นะฮะก็วิวเยอะเป็นหมื่นเป็นอะไรนะตัวนี้ก็ หลักสิบก็แย่แล้ว <laughs> ก็จะได้แต่มันไม่ซีเรียสหรอก แค่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye. Ass.